สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะไปฟังนิทานกันนะคะ ค่ะ นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่าปลอดภัยไว้ก่อน เรื่องวนิดา พี่หมีใจดีมีเรื่องมาเล่าเกี่ยวกับตัวเราถึงความปลอดภัย หนูหนูควรจำทุกคำสอนไว้ อย่าไปกับใครที่ไม่คุ้นเคย ข้อห้ามต่อมา จงอย่าทำเฉย ไม้ขีดไฟเอ๋ย อย่าเล่นอันตราย เครื่องใช้ไฟฟ้า หนูจ๋ามากมาย อย่าเล่นถึงตาย อันตรายมากมี หนูโปรดจงจำ กาน้ำร้อนจี เข้าใกล้ไม่ดี ลวกทีเจียนตาย ค่ำมืดดึกดื่น กลางคืนอย่าไป ป่ารกตรงไหน สัตว์ร้ายมากมี อย่าปีนต้นไม้ ระวังให้ดี แตนต่อก็มี พิษมันมากมาย พัดตกลงมา พาเจ็บแทบตาย หนูหนูทั้งหลาย จำไว้ให้ดี อุบัติเหตุนั้น เกิดพลันทันที ป้องกันให้ดี ทุกคนปลอดภัย ค่ะ เด็กๆได้ฟังนิทานแล้ว เป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมเอ่ย ฟังแล้วเด็กๆต้องระมัดระวังตนเองด้วยนะคะ ภัยเราอยู่ใกล้ตัวเรา เราต้องดูแลตัวเองให้ดีนะคะ